กูแค่อยากรู้ว่าพวกมึงอ่ะจำได้หรือเปล่าพวกมึงรักเพื่อนจริงเปล่ากูถามพวกมึงเหรอเว้ยพวกมึงนี่แม่งเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันไอ้ตุ๊กแกจริงป่ะวหน้าพวกมึงแม่งหน้าแก่มากๆเอาจริงๆเลยพี่ไอ้ตุ๊กแกชีวิตแม่งอาภัพดิอะไรวะบ้านแม่งจนเกี่ยวอะไรวะ พอมันจนแล้วมันเด็กโตช้าไงพี่บ้านผมรวยรวยมากเลยเลยโตไวพี่องแดกดีอ่าเหียเฮ้ยแล้วก่อนพี่ครับแสดงว่าตอนเด็กบ้านพี่แม่งรวยมากเลยใช่ไหมโคตรรวยเลยใช่ไหมโอ้โหเฮียนี่เอากูแล้วบ้านมีตังค์ก็พอมีอืมดูจากหน้าพี่น่าจะมีเยอะเลยโอ้ยไม่รวยมากไปขนาดนี้เดี๋ยวกูคุยเรื่องมึงกูคุยเรื่องทำไมพวกมึงหน้าแก่กว่าไอ้ตุ๊กแก นะไม่ใช่คุยเรื่องกูไอ้เฮียเอให้เข้าประเด็นพื่งถามไ่ทีพู้มึงแม่งเด็กเชียงคานจริงๆสันดานอย่างเงี้ยเอาเอาเอเด็กเชียงคานแม่งคนอย่างนี้สัตว์เด็กูป่าด้แก้วเลยเฮ้ยเฮียเฮียเฮียเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮียเฮยเฮยเฮียเฮียเฮอยเฮียเฮเฮ้ยเฮียเฮยเฮยยเฮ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  มึงเอามึงอย่าเฝ้ามึงเอาไปเลยอย่าเฝ้าอย่าเฝ้ามันเป็นสำเนีงพื้นฐานพื้นพื้นถิ่นพี่รีบไงรีบไงรีบเฝ้าไงสัตว์กางเกงขาเดฟนี่มันคือกางเกงขาเฝ้าก่อขาเฝ้าขารีบเออสัตว์ที่นมันเฮ้่มันคนต้องเตยไหนเฮียเปล่าจับตัดผมเลยมึงอย่าดูบุหรี่เยอะไอ้เหี้ยพ่อไอ้เหี้ยนี่ตายเพราะบุหรี่มาแล้วพ่ามาเรงเหรอข้ามถนนไปซื้อ รโชนในเฮ่ยถนนแป่เลนนมัง